สวัสดีค่ะ มาพ้อกันในช่องป้านาง ช่วงใกล้เที่ยงนะคะ เฮ็ดเวียกอยู่หลังบ้าน เก็บข้าวเก็บของล้าง ก็เลยมาจอบเบิ่งเด็กน้อย เด็กน้อยคือเงียบเงียบ นอนหลับค่ะ นอนหลับ นอนหลับ โอ้โอ้ ถ้าเอาออกเดี๋ยวก็ตื่น ปล่อยเขาเจ้านอนเนาะค่ะ เป็นขวัญใจ เอฟ ซี แล้วนะ ดุกดิก คือเด็กน้อยนอนค่ะ ถอนหายใจแบบแรงเดะ <laughs> ปล่อยเลานอนก่อน เนี่ยค่ะ ตอนเฮ็ดเวียกก็ต้องเอาไว้ในกรง กะซั้นก็สิห่วงหน้าห่วงหลังแบบว่า เธอแล่น เธอซนน่ะค่ะ แล่นไปแล่นมาแม่นบ่ แม่นางก็สิบ่เป็นอันเฮ็ดหยัง <laughs> ไปค่ะ นอนก่อน น้องก็หลับ อ้ายก็หลับ เห็น เห็นบักโด่แล้วอดหัวบ่ได้ บ่นอนแตกต่างกันแรงนะคะ อันนี้ ไต่แคร่ค่ะ แบบลุยลุย พากันนอนวันเนาะ เด็กน้อยซุมนี้ ช่างเพิ่น เพิ่นเชื่อมโครงหลังคาอยู่ค่ะ ก็เลยเสียงดังแหน่ อืม พากันนอนวัน ตื่นน่ะ โอ๊ย บัดตื่นน่ะนะ วนกันน่ะค่ะ ปล่อยใส่กัน ตอนเราแล้วเวียกก่อน จั่งค่อยปล่อย โดนี่ เข็มขัด เข็มขัดในคอ <laughs> บ่เอิ้นปลอกคอเอิ้นเข็ม เข็มขัดในคอ หลับเสย บ่นอนแตกต่างกันแรงค่ะ <laughs> เขาชอบสไตล์นี้ บ่นอน ค่ะ ตอนใกล้เที่ยงค่ะ ใกล้เที่ยง ยังบ่ได้ไปเบิ่งตูลูเลย บ่าวโทนเข้าไปในเมือง เบิ่งเลาแหน่ ครอบครัวนี้ จ๊ะ ไผล่ะฟ้าวโตนก่อน โตนก่อนหมู่ ผู้ใดล่ะวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวใดอะ เพิ่นตื่น <laughs> ไปอีกแล้ว ให้ถ่ายแหน่ ให้ข้อยถ่ายแหน่ เออ ข้อยถ่ายพวกเจ้าแหน่ บ่ บ่เอิ้นหาสมพงษ์ดอก บ่จักตัวใดเป็นสมพงษ์ ถ่ายเบิดจั่งซี้ล่ะ ค่ะ จักหน่อย จักหน่อยป้านางก็สิไปเฮ็ดธุระให้แม่น้อยค่ะ ค่ะ แต่ก็บ่ได้เอาดุ๊กดิ๊กไปนำเพราะว่ามีกรงแล้วค่ะ แล้วก็มื้อนี้ปู่บ่ได้เฮ็ดงาน ให้ปู่อยู่เป็นหมู่ค่ะ ค่ะ ถ่ายจากข้างบนเด้อค่ะ ถ่ายจากห้องไอ้ชั้นลอยข้างบนน่ะค่ะ จุดชมวิว ช่างก็ต้องเฮ็ดงานแข่งแบบ เดี๋ยวค่ำค่ำมาฝนตกซุมื้อน่ะค่ะ ก็ต้องฟ้าว นี่คือความเคลื่อนไหว อ่า บริเวณบ้านวิลล่าค่ะ ป้านางก็ถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศดีนะคะ แดดแรงอยู่เดะค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวกลับมาจากเฮ็ดธุระแล้ว จัดของเรียบร้อย เดี๋ยว จะถ่ายคลิปสวยสวยมาให้เบิ่งเด้อค่ะ ลงคลิปสวยสวย ฝาก เอฟ ซี เอ่อ ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ติดตามช่องป้านางนะคะ ฝาก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ป้านางค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณ โอ้ บรรยากาศดีนะคะ เบิ่งแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ป้านาง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ